ผลการแข่งขันและอันดับคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 เตะกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม 2566 เมื่อคืนเตะกัน 4 คู่ คู่แรกทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซี 2-0 เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5-0 ช่างทำหมวกลูตันทาวเปิดบ้านแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 และปิดท้ายด้วยคู่ไก่เดยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-1 ทำให้อันดับและคะแนนเป็นดังนี้ อันดับ 1 หงส์แดงลิเวอร์พูลแข่ง 16 นัดมี 37 คะแนน อันดับ 2 ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแข่ง 16 นัดมี 36 คะแนน อันดับ 3 สิงห์ผยองแอสตันวิลล่าแข่ง 16 นัดมี 35 คะแนน อันดับ 4 เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 16 นัดมี 33 คะแนน อันดับ 5 ไก่เดยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แข่ง 16 นัดมี 30 คะแนน อันดับ 6 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดมี 27 คะแนน อันดับ 7 สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดมี 26 คะแนน อันดับ 8 เจ้านกนางนวลไบรตันแข่ง 16 นัดมี 26 คะแนน อันดับ 9 ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดมี 24 คะแนน อันดับ 10 เจ้าสัวน้อยฟูแล่มแข่ง 16 นัดมี 21 คะแนน อันดับ 11 ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดแข่ง 16 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 12 สิงโตน้ำเงินครามเชลซีแข่ง 16 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 13 ไอ้หมาป่าวูฟแฮมตันแข่ง 16 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 14 เดอะเชอรี่บอร์นมัธแข่ง 16 นัดมี 19 คะแนน อันดับ 15 ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสแข่ง 16 นัดมี 16 คะแนน อันดับ 16 เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 16 นัดมี 14 คะแนน อันดับ 17 ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันแข่ง 16 นัดมี 13 คะแนน อันดับ 18 ช่างทำหมวกลูตันทาวแข่ง 16 นัดมี 9 คะแนน อันดับ 19 เดอะคลาเรตเล่าองุ่นเบอร์ลี่แข่ง 16 นัดมี 8 คะแนน และรั้งท้ายอันดับ 20 อัศวินดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดมี 8 คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ